สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสยามไทยอัปเดตอยู่กับผมคนส่งสารขจรศักดิ์ เชาว์เจริญรัตน์จับตากันมานานแล้วนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยประเทศไทยจะได้รับ อานิสงส์จาก ความใจดีของทรัมป์ประธานาธิบดีอเมริกาเหลือภาษีเท่าไหร่นะครับก็ได้ประกาศออกมาจาก 36 เหลือ 19% นะครับเหมือนกับอีกหลาย ๆ ประเทศในอาเซียน เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันนะครับ ว่าตกลงเป็นความใจดีฟ้าประทานจาก ทูตสวรรค์ชื่อทรัมป์คนนี้หรือไม่ วันนี้ขอต้อนรับศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ประธานสถาบันการสร้างชาติ NBI สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณขจรศักดิ์ท่านผู้ฟังที่เคารพด้วยครับ
ครับอาจารย์ครับวันนี้เราตั้งหัวข้อสงครามตัวแทนการค้าการรบแต่ในภาคแรกเราจะพูดถึงการค้านะครับเดี๋ยวขอทีมงานขึ้นนะครับสหรัฐประกาศภาษีใหม่เริ่ม 7 สิงหาคมนี้นะครับเอาใน 10 ชาติอาเซียนลาวนะครับตอนแรกเลย 48% ลดลงมาเหลือ 40 เมียนมา 44% ลดลงมาเหลือ 44 บรูไน 24 ลดลงมาเอาปรากฏว่าเพิ่ม 1% ก็เลยกลายเป็น 25 เวียดนามจาก 36 ลดลงมาเหลือ 20 ไทย 36 ลดลงมาเหลือ 19 กัมพูชา 49 ลดลงมา 19 อินโดนีเซีย 32 ลดลงมา 19% มาเลเซีย 24 ลดลงมาเหลือ 19 ฟิลิปปินส์ 17 เพิ่มขึ้นนะครับเป็น 19 สิงคโปร์จาก 10 ก็เท่าเดิมเป็น 10% และแขกรับเชิญท่านนี้จะบอกเราได้ว่าตกลงแล้วแหมจริง ๆ แล้วทำเขย่าโลกจริง ๆ อาจารย์ครับ อาจารย์เราเคยคุยกันแล้วบอกตกลงผมถามว่าเอ้เขาบ้าเปล่าเฮ้ยเขาไม่ได้บ้าเว้ยเขาทำให้ทั่วโลกสนใจเขาจริง ๆ อาจารย์ครับเชิญเลยครับผม
ครับผมก็คิดว่า ประธานาธิบดีทรัมป์นี่เป็นคนฉลาดนะครับแต่ผมว่าบ้า <laughs> บ้าในเชิงความหมายไม่ใช่สติฟั่นเฟือน
ครับ
แต่หมายความว่ามีความคิดแปลกๆแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนเก่งนะครับคือเขารู้จักเอาเปรียบรู้จัก ที่จะสร้างดีลให้ได้ผลลัพธ์เขาเป็นคนเชื่อว่าเอาอย่ามาพูดกันอ้อมค้อมเลยเราอ่ะอยากจะหาประโยชน์จากกันเราก็พูดกันตรงๆไม่ต้องมาซ่อนเงื่อนว่าโอ้ยฉันไม่มีผลประโยชน์อะไรเงี้ยอเมริกาก็จะมาแนวใหม่ในนามทรัมป์ก็คือว่าฉันอยากได้ประโยชน์ด้วยและฉันก็อยากที่จะให้ฉันไม่เสียประโยชน์ฉันมาทำดีลกันเถอะนั้นทรัมป์ก็จะมีความตรงไปตรงมาตรงนี้นิดหนึ่งนะมันคือบางทีคนอื่นก็อาจจะกระมิดกระเมี้ยนนิดหน่อยนะครับอยากได้ประโยชน์แต่ก็ไม่กล้าพูดตรงไปตรงมาแต่ทรัมป์นี่อยากได้ก็บอกตรงๆเลยฉันอยากได้ฉันเคยเสียประโยชน์บางอย่างฉันคิดว่าประโยชน์นั้นฉันไม่พึงเสียฉันอยากได้อะไรฉันก็บอกเธอตรงๆฉันก็มาเจรจากันมาคุยให้รู้เรื่องฉันพอขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเท่านั้นแหละทรัมป์ก็พูดชัดๆเลยจะใช้เครื่องมือสำคัญที่รู้ร้อนรู้หนาวเร็วมากก็คือ tariff นะภาษีการค้าที่จะ เป็นกำแพงภาษีที่กั้นสินค้าเข้ามาแล้วบวกขึ้นไปเด้งขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ยอันเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่เขาใช้ฉะนั้นจะฉลาดตรงที่หนึ่งหาเครื่องมืออันแสนแสนง่ายๆที่เข้าใจง่ายเป็นเครื่องมือที่มีทรงประสิทธิภาพทรงพลังอันนี้เขาเลือกเครื่องมือได้ดีนะครับและอีกส่วนหนึ่งคือบริบทของประเทศอเมริกาเนี่ยทำให้อเมริกาเนี่ยมีขีดความสามารถจะทำอันนี้ได้คนอื่นก็ทำไม่ได้นะครับที่ทำได้เพราะอเมริกาเป็นเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อใหญ่ที่สุดในโลกแม้ว่าเป็น โลกยังที่เหลือมีตั้งเกือบ200ประเทศ190กว่าประเทศเนี่ยแต่อเมริกาประเทศเดียวเนี่ยไปเกี่ยวดองคนอื่นไปเยอะไปหมดในอดีตเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งมาประมาณ100ปี เป็นเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลกเป็นมหาอำนาจในทุกทางที่เสด็จน้ำมาตลอดจนมีคู่ท้าชิงเมื่อไม่นานนี้ เสด็จน้ำทางเศรษฐกิจเป็นเบอร์หนึ่งเสด็จน้ำทางอาวุธทางการทหารการสงครามการปกป้องประเทศเสด็จน้ำทางการเมืองโลกเสด็จน้ำในทางอิทธิพลวัฒนธรรมต่อโลกนะครับเรามีหลายสิ่งที่อเมริกาเป็นเจ้าโลกอยู่จริงๆเป็นเหตุทำให้ก็อยู่ในบทบาทที่จะหยิบฉวยสถานะนี้มาใช้ประโยชน์ได้ทรัมป์ก็หยิบจริงๆขึ้นมาครับ แล้วก็มองจริงๆว่าอเมริกาได้ประโยชน์ยังไง เขาก็อยากได้ประโยชน์อย่างเต็มที่และก็จริงๆประธานาธิบดีอเมริกาเนี่ยก็อยู่ในสมัยได้เพียงแค่2สมัย ถ้าติดกันหรือไม่ติดกันก็ต้องตีความแต่เอาละ2สมัยทรัมป์ก็เป็นมา1สมัยเว้นแล้วมาอีก1สมัยนี้ เขาก็ต้องการเป็นบุคคลแห่งประวัติศาสตร์ที่สร้างอะไรผลลัพธ์บางอย่างให้กับประเทศเขา เพราะว่าเขาเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูงอยู่แล้ว อยากจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่มาตั้งแต่ในอดีตความจริงเขาอยากเป็นประธานาธิบดีมาตั้งแต่เขายังหนุ่มนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะมันไม่สบอารมณ์ยังไม่ได้ความจริงเขาอยากเป็นนะมีคำพูดหลุดออกมาในตอนสัมภาษณ์ในทีวีในยุคตอนที่หน้าตาเขายังหนุ่มเนี่ยว่าเขาพิจารณาเรื่องนี้นะว่าจะมาทางการเมืองได้ฉะนั้นเขาเป็นคนอย่างนี้แต่เขาไต่มาทางธุรกิจและการสร้างธุรกิจจากต่อยอดจากพ่อ ท่านทรัมป์เป็นคนแบบไหนเป็นคนที่บอก pragmatist นะครับเป็นคนที่อ้างหลักการเมื่อจำเป็น
อืม
ที่ใช้ประโยชน์ได้แต่ว่าเป็น pragmatist คือเป็นพวกที่อยากได้ผลลัพธ์แล้วก็เป็นคนทำแบบนี้เรื่อยมาเป็นคนที่ต้องการ แลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันว่าอยากทำดีลใช้คำว่าอยากทำดีลดีลแปลว่าฉันให้เธออย่างนี้เธอให้ฉันอย่างนั้นถ้าตกลงปรงใจกันโป๊ะเชะก็เอาเลยแต่นี่คือนิสัยทรัมป์ที่
ครับ อืม ครับ
โตขึ้นมาแล้วบ่มขึ้นมาเป็นคนเช่นนี้ดังนั้นพอทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยก็ถือธงเพื่อชนะโดยการบอกว่าทำ
อืม
America First อเมริกาต้องเป็นที่หนึ่งมาก่อน
อืม
Make America Great Again ทำให้อเมริกายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเพราะเขาเชื่อว่าเราเคยยิ่งใหญ่เสียความยิ่งใหญ่ไปบ้างตอนนี้กลับมายิ่งใหญ่ต้องการสร้างชื่อ แล้วเขาก็พูดเองนะเมื่อตอนมาเป็นประธานาธิบดีครั้งที่สองเนี่ยบอกว่าเขาอยากได้รางวัลโนเบลสันติภาพ
อืมครับ
เขาก็เป็นคนที่มักใหญ่ใฝ่สูงอยากมีสร้างชื่อในประวัติศาสตร์ตำนานโลกอยากตำนานอเมริกานะอยากสร้างไอ้มรดกทางผลงานไว้ว่ามีชื่อมีเสียงอยากเป็นที่ยอมรับโดยที่ไม่กลัวว่าจะมีคนต้านเท่าไหร่แต่ขอให้มีคนก้อนใหญ่ยอมรับเขาแล้วก็ได้สร้างชื่อไว้ว่าเขาได้ทำสิ่งที่เขาอยากทำแล้วอย่างมีเหตุมีผลของเขาฉะนั้นเขาต้องการให้อเมริกาเนี่ยใช้จังหวะนี้แล้วเขาก็คิดอย่างบรรจงนะเตรียมตัวมาก่อนเลยไม่ใช่เพิ่งมาคิดตอนเป็นประธานาธิบดีครั้งที่สองเนี่ยเตรียมตัวมาก่อนหลายเดือนนะครับ
อืม ครับ
ผมพูดตามจริงก็คือผมทราบมาแล้ว
อืม
ว่า มีการส่งสัญญาณมาบังเอิญผมก็มีเพื่อนฝูงอยู่แถวอเมริกาเยอะเพราะไปอยู่อเมริกาตั้งแต่อายุ16แล้วก็อยู่หลายยุคหลายสมัยอยู่ที่อเมริกาก็เพื่อนอยู่เต็มอเมริกาแล้วบังเอิญไปอยู่ผมก็มีเพื่อนอยู่ในที่สูงในอเมริกาเยอะก็เลยรู้ว่าทรัมป์เนี่ยคิดอะไร
ครับ
ก่อนเลือกตั้งสองเดือนเนี่ย ผมทรัมป์พวกของทรัมป์ก็มาหาคุยกับผมเรียบร้อยแล้วว่า เขาเป็นประธานดีแน่
อืมครับ
<laughs> ฉะนั้นเขารู้ตัวล่วงหน้าว่าเขาชนะนะครับไม่ใช่เขาไม่รู้นะและแม้ว่าการชนะนั้นจะชนะแบบไม่ต้องเยอะมากแต่เขาคิดว่าคะแนนมันเอียงไปทางเขาด้วยแนวทางแบบที่เขาวางไว้เมื่อวางไว้เขาขึ้นมาก็ต้องทำเลยมาถึงปุ๊บวันแรกเป็นประธานาธิบดีก็อยากจะเซ็นคำสั่งเลยเต็มไปหมดเลยโอ้เป็นร้อยคำสั่งเลยนะครับเซ็นเป็น
ครับ
เกือบจะเป็นร้อยกว่าคำสั่ง
อืม
เซ็นแหลกเลยมีแนวทางชัดเจนอยากจะทำอะไรฉะนั้นไม่ได้มีความบังเอิญเลยครับไอ้ดีลครั้งนี้คือดีลจริงๆว่าฉันต้องการจะสั่งให้พวกเธอคลานมาคุยกับฉันครั้งนี้ไม่ใช่การเจรจานะคือการพูดผิดนะว่าเจรจาเป็นการบอกว่าให้เธอเสนอมาว่าถ้าฉันพอใจฉันจะตัดสินใจว่าฉันจะให้เธอเท่าไหร่การเก็บภาษีเท่าไหร่นั้นเป็นดุลพินิจของฉันแต่ผู้เดียวเธอไม่มีส่วนเลย
ครับ อืม แหมอาจารย์ใช้
ฉันจะตัดสินใจจะให้กี่เปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องฉัน
คำว่า อาจารย์ใช้คำว่าคลานเลยนะแต่ละประเทศ
ผ่านเลยครับนี่พฤติการนี่ไม่ใช่ให้เดินมาเจรจาไม่ใช่ไม่ให้มาขอพบเจรจาคลานมานะครับเป็นการบอกเลยว่าฉันใหญ่ และก็ใหญ่จริงครับ ถ้ามันไม่ใหญ่ถ้าไม่ใหญ่จริงแล้วประเทศต่างๆจะดิ้นกันขนาดนี้เป็นเหมือนกับสถานการณ์ปลาดุกโดนทุบหัวนะฮะ ก็อยู่ในสภาพนี้ครับ <laughs> ไม่อยากจะวิ่งมาหาทรัมป์และทรัมป์ก็ขีดเส้นไว้ในเชิงเจรจาเป็นนักเจรจาต่อรองที่สุดยอดจริงๆหายากในโลกใบนี้ถูกทฤษฎีการเจรจาต่อรองอย่างยิ่งเลยนะครับ
ชื่นชมเลยนะ อาจารย์ ผมขอแทรกนิด เดียวนะครับในเมื่อเราตั้งหัวข้อสงครามตัวแทนการค้าการรบในตอนนี้เราจะพูดถึงของการค้านะครับ
เอาการค้าก่อนเอาการค้าเลย
มันยังมีแทรกกันอีกนิดนึงก็คือแม้ว่าเราจะรู้ว่าสรุป จะเราก็ขึ้นโดนภาษี 19% แต่ว่าถ้าเป็นภาษีสินค้าสวมสิทธิ์หรือว่า transshipment จาก 40% นะ
ก็ต้องโดนเพิ่มอีก
40% ภาษีขั้นต่ำ 10% สำหรับประเทศที่สหรัฐมีดุลการค้าเกินดุล ภาษีขั้นต่ำ 15% สำหรับประเทศที่สหรัฐขาดดุลการค้า ภาษีพื้นฐาน 10% สำหรับประเทศที่ไม่อยู่ในรายชื่อปรับภาษีปรับอัตราภาษีนะครับผม อาจารย์สุดท้ายเนี่ยเรากลายเป็นว่าพอเราต้องไป หลายคนบอกว่าแหม 19% เองยังไม่เท่าไหร่นะยังไม่เท่าไหร่จาก 10% เป็น 19% สู้ได้สู้ได้สู้ได้ เราเสียเงินไปเกือบ100 ล้านในการที่จะทำให้เกิดการดีลนี้ขึ้นพวกล็อบบี้ยีสต์ว่าง่ายๆคุ้มค่าไม่คุ้มอาจารย์คุ้มป่ะ
ผมว่าไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม
เพราะล็อบบี้ยิสต์ไม่ได้ช่วยเราเลย
<laughs> สุดท้าย
ล็อบบี้ยิสต์เพียงแต่เก็บเงินฟรีโดยที่ไม่ได้ช่วยเราเลยแม้แต่น้อย
แค่ เออ
ข้อมูลต่างๆก็ไม่มีอะไรที่ทำให้เรารู้มากขึ้นกว่าที่เรารู้อยู่แล้ว
อืม
และก็เพียงแต่ช่วยทำนัดแหมค่าทำนัดแพงจังนะครับเสียไปตั้งโอ้โหเป็นร้อยร้อยล้านผมว่าเกิดจะ200 ล้านมั้ง <laughs> ไม่ใช่ไม่ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ไม่คุ้มหรอกแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นค่าทิป
ค่าทิปค่าทิป <laughs> อ๋อ
ที่ช่วยนัดนะฮะทีนี้ทรัมป์นี่ฉลาดนะนี่พูดตามจริง
ครับ
ทรัมป์เนี่ยไม่ได้ไม่ฉลาดผมเข้าใจหมดว่าเขาทำอะไรและผมคิดว่าเขาได้เปรียบเชิงระยะสั้น ผมว่าเขาก็รู้นะไม่ใช่เขาถึงกับไม่รู้เขาไม่ได้ต้องการทำ
อืม อืม
Make America Great Again and Sustainable ยั่งยืนเขาบอกขอให้ยุคสมัยผมเนี่ยได้สร้างชื่อเสียงไว้ว่าผมทำอเมริกายิ่งใหญ่แล้วเขาต้องการระยะสั้นเพราะอยู่ได้แค่4
อ่า
ปีใช่ไหมฮะอยู่มาแล้วปีหนึ่งเกือบปีฉะนั้นก็4
ครับ
ปีนั้น4 ปีทำไงก็ขอให้มันยิ่งใหญ่ฉะนั้นขอให้ได้ผลลัพธ์ฉะนั้นใช้วิธีระยะสั้นครับเขารู้อยู่ก็ ขอแค่นี้แหละและตอนนี้ได้เงินจากคนอื่นไหมได้
อืม ได้อืม
สถานการณ์มันต้องดีขึ้นเพราะอะไรก็คุณไปเที่ยวบอกชาวบ้านว่าถ้าคุณได้ดุลการค้าฉันคุณต้องโดนนะนี่ฉันก็เก็บเงินคุณเข้าถังเข้าสารฉันฟรี
ครับ
แล้วก็ในที่สุดฉันก็เริ่มปรับดุลให้ได้ดีขึ้นได้เงินมากขึ้นแล้วก็คุณก็มาลงทุนในประเทศฉันสุดกำลังเท่าที่ทำได้ทั้งทุกอย่างในอเมริการะยะสั้นจะดีขึ้นครับแต่ผมบอกเลยระยะยาวไม่อีกคนละเรื่อง
ครับ อ่า
นะซึ่งเดี๋ยวต้องพูดกันต่อไปแต่ระยะสั้นเนี่ย
ครับ เดี๋ยวจะคุยกันต่อไป
ดีขึ้นแน่นอน
ครับ
ทรัมป์ดีขึ้นและเราได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมบอกให้ฟังเลยผมเนี่ย พยายามหาทางช่วยนอกรอบนะ
นอกรอบ
อย่างดีที่สุดแล้ว แต่ผมมองดูอย่างนี้ครับ
อ่า
พูดตรงๆผมรู้
ครับ
ผมนั่งดูก็รู้ว่าทรัมป์ไม่ใช่เป็นคนไม่มีหลักไม่มีการนะมี ก็อย่างที่คุณขจรศักดิ์พูดมาเขาก็พูดเอง
ครับ
ว่าประเทศไหนที่ได้เขาได้ดุลการค้า ก็เอาไป10 นะประเทศไหนเอาไป15เพราะอะไร
ครับ อ่า
ประเทศไหนโดนอะไรขนาดไหนเพราะอะไร ความจริงเขามีวางกรอบไว้อยู่ระดับหนึ่งนะ ไม่ใช่ไม่มีนะ
ครับ
เราพอเดาได้
อ่าฮะ
แต่ท่านรู้ไหมทำไมผมขอเจรจาโดยการทำข้อเสนอไปถึงประธานาธิบดีทรัมป์ความจริงผมส่งไปถึงเขานะแล้วส่งไปถึงคนรอบตัวเขาด้วย
อ๋อเหรอ ครับผมแต่อาจารย์
แต่ที่พอรู้จัก
ขอเติมนิดนึงอาจารย์ปรากฏว่าเขาก็มีลูกเล่นเหมือนกันก็คือถ้าสุดท้ายเนี่ยสินค้าของคุณเนี่ยไปเอาพูดง่ายๆเขาก็รู้นะว่าสินค้าจีนถูกแล้วก็เอาสินค้าของจีนผสมกับของประเทศตัวเองแล้วก็ส่งไปอเมริกาเขาเพิ่มอีก40%อะไรต่างๆนานาเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครแล้วจีนปรากฏว่าเราโดนเราทั้งโลกโดนจีนประกาศออกมาอีกว่าถ้าไปทำสัญญากับทรัมป์แล้วไปตัดจีนออกจีนก็จะเล่นงานต่ออีกตกลงเราเหลืออะไรเพราะเราเป็นประเทศเล็กๆอ่ะอาจารย์เราจะสู้เราจะยืนหยัดอย่างไร
ครับแรงต่อรองยากครับ เพราะว่าทั้งสองมหาอำนาจกำลังชนกันโดยใช้คนอื่นเป็น proxy
อ่า
<laughs> นะคืออเมริกาต้องการสกัดจีนนะจีนก็รู้ว่าอเมริกาเล่นอยู่ แล้วก็พยายามจะมาบวกบอกว่าเฮ้ยถ้าสินค้าผ่านด่านผ่านมาแต่สวมสิทธิ์เป็นของจีนจริงๆคือจีนนั่นแหละ
อ่า ครับ
เพราะจีนทำได้ถูกกว่าคนอื่นดังนั้น
ครับ
มันก็สวมสิทธิ์กันเป็นส่วนใหญ่ หรือถ้าไม่สวมสิทธิ์100%ก็เป็น
เออ
intermediate good ขอโทษภาษาเศรษฐศาสตร์คือสินค้าขั้นกลาง
อืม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 
มันก็จะมีขั้นกลางหลายๆแบบมาผสมผสานแล้วเราก็เติมอะไรเข้าไปหน่อย
ครับ
เป็นขั้นปลายแล้วเราไปขายคำถามคือจะตีเส้นตรงไหนมีสินค้าอะไรบ้างในโลกที่
อื ม อ่า
purely 100%มาจากต้นกำเนิดเรา ส่วนใหญ่มันก็คือมาจากผสมผสานของส่วนที่ราคาถูกจากที่ต่างๆเอามาประกอบกันขึ้นเป็น
สับปะรดกับ
final product สินค้าขั้นปลายของเรา
สับปะรดกระป๋องมั้งอาจารย์ประมาณสับปะรดกระป๋องอาหารทะเลแช่แข็งมั้งมันคงทำได้แค่นี้ป่ะอาจารย์
เขาต้องมีของบางอย่างที่มันทำตลอดทางเช่นอยู่ดีเอาเรือไปจับปลาทูน่ามา
เนาะ เออ เออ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 
แล้วไป
มันยากอ่ะ
ใช้ปลาทูน่าจับมาใส่ยัดใส่กระป๋องบนเรือ ปิดทุกอย่างเสร็จสรรพหมดไม่รู้กระป๋องทำเองเปล่าด้วยซ้ำเอากระป๋องฉลากพิมพ์จากไหนเอามาจากไหนใช่ไหมครับน้ำมันที่เติมเข้าไปในปลากระป๋อง
อ่าอ่า เออ
เอามาจากไหน
เออ ครับ
มันก็เอาละเอาไปขาย มันก็เกิดปัญหาในโลกว่า ผมว่าเกือบจะมีสินค้าน้อยตัวครับ
เออ
ที่เป็นสินค้าตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทาง
เออเออเออ
Final Product เศรษฐศาสตร์เรียกว่ามี Final Product คือสินค้าขั้นปลาย นะครับ Intermediate สินค้าขั้นกลางที่เอามาเป็นส่วนผสมและ primary ขั้นต้น
ครับ ถ้าอย่างนั้นนะ ครับ อ่า
มีประเทศไหนครับที่มันทำหมดทุกอัน
ถ้าอย่างนั้นนะแสดงว่า 10
น้อยมากอะ
19 19%เป็นแค่ตัวหลอกแต่จริงๆแล้วเรากำลังจะโดน40%เป็นตัวจริงหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่อาจารย์ว่า
อยู่ที่กติกาว่าคุณจะ
อ่า นับ
นับว่าเป็นสวมสิทธิ์เนี่ยมันต้องกี่เปอร์เซ็นต์มาจากภายในประเทศเรา
อ่า ครับ
อ๋อตรงนี้ต้องคุยกันตรงรายละเอียดนี่เลยว่าไม่งั้นคุณก็ตีความไปเรื่อยๆสิในที่สุดคุณก็
ใช่ใช่
กล่าวหาไปเลยว่าเฮ้ยสวมสิทธิ์อัดเข้าไปตุ้มอัดเข้าไปตุ้มไอ้
อ่า
19% ก็ได้นิดเดียวเพราะว่าทุกสินค้าเกือบทั้งหมด
อ่าอ่าอ่า
ในประเทศไทยและโลกใบนี้ต่างเป็นสินค้าขั้นปลายที่เราเอาสินค้าขั้นประถมและขั้นกลางบางส่วนมาจากที่อื่นทั้งสิ้น
อ่าอ่าอ่า
เมื่อรวมไปรวมมาคุณจะวัดด้วยอะไรวัดด้วยมูลค่าใช่ไหมเมื่อวัดมูลค่าคุณจะถือว่าสวมสิทธิ์ณจุดไหนเรียกว่าสวมสิทธิ์เพราะมันมีสินค้าไหนบ้างบนโลกใบนี้ที่คุณไม่เอาสินค้าปฐมสินค้าขั้นกลางมาใช้ในการทำสินค้าขั้นปลาย
อาจารย์ตอนแรก
primary product intermediate product final product
ตอน ตอนแรกที่ผมไม่กล้าเอ่ยเรื่องของการประกอบชิ้นส่วนเทคโนโลยี shipment อะไรต่างๆนานาเพราะว่าผมรู้ว่าเออมันมาจากจีนนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่พอผมเอ่ยสับปะรดกระป๋องหรือว่าปลาทูน่ากระป๋องหรือผักดองอาจารย์ก็แทรกมาอีกมันจะเป็นไปได้เหรอแม้กระทั่งน้ำมันมันก็ยังมาสวมสิทธิ์เออเออเอออาจารย์ มัน purely 100%ไม่มีทางเลยใช่ไหมครับ
มันยากมากที่จะมีฉะนั้นมันก็จะอยู่ที่ดุลพินิจของท่านทรัมป์ท่านเทพเจ้าทรัมป์อีกว่าเฮ้ยคุณจะอัดลงมาขนาดไหนเพราะคุณอ้างได้หมดอ่ะแล้วผมบอกแล้วไม่มีการเจรจาเป็นดุลพินิจแต่ฝ่ายเดียว
ยาก ถ้าเจอเทพเจ้าชอบ อ่า อ่าอ่า อ่า
เป็นดุลพินิจแต่ฝ่ายเดียวจะตัดสินใจว่า มันขนาดไหน โดยฟังความให้เป็นมีมารยาทเล็กน้อยแต่จริงๆดุลพินิจแต่ฝ่ายเดียวคุณคลานมาฉันตัดสินใจเองจะให้เธอเท่าไหร่เธอเสนอมาเสร็จฉันดูแล้วดุลพินิจฉันให้19ให้15ให้เท่าไหร่ให้20กว่าให้30เท่าไหร่ฉันเป็นฝ่ายเดียวตัดสินใจเสร็จแล้วยัง
ครับ
ห้อยท้ายไว้อีกว่าถ้าเจอว่าเองสวมสิทธิ์ข้าก็จะเล่นเองให้หนัก แล้วไอ้สวมสิทธิ์นี้ตัดสินใจยังไงอันนี้ก็จะเป็นปัญหาใหญ่
เออ
ท่านคุณขจรศักดิ์ต้องเห็นว่าผมเนี่ยชั้นเชิงผมในการเจรจากับทรัมป์คนอาจจะมองแค่ชัดช็อตเดียว
ครับ อ่า
ผมเนี่ยหลายช็อตอยู่ข้างหลังเลยเพราะผมดูออกว่ามันจะโดนอะไร
อาจารย์ เมื่อกี้ผมแทรกอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่า ผมเนี่ยไปแอบทำจดหมายส่งไปให้ทรัมป์จริงๆอาจารย์บอกได้ไหมว่าในจดหมายอันนั้นอาจารย์ไปบอกอะไรเขา
โอ้ผมก็บอกอย่างนี้เลยครับถ้าไปอ่านเลยจดหมายผมก็อยู่ในสื่อมวลชนเต็มไปหมดแล้ว
อ่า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 
ผมก็พูดกับเขาไปเลยผมบอกว่าเฮ้ย คุณทรัมป์คุณให้ผม 10% เถอะอันนี้เป็นการตัวเปิดผมเลยเจรจาต่อรองผมเปิดที่ขั้นต่ำสุดที่เขาเคยให้ใครคือเช่นประเทศอย่างที่เขาได้ดุลการค้าสิงคโปร์ 10% บอก
อเมริกา สหราชอาณาจักร 10%อย่างเงี้ย
ผมบอก 10% เพราะอะไรผมก็ใช้เหตุผลที่ไม่เหมือนคนอื่นเลย เหตุผลของผมผมเอาเหตุการณ์ในประเทศไทยหลายร้อยปี 500-600 ปีที่เราเป็นมิตรกับ อเมริกามา
ครับ
ในอดีตเนี่ยนะครับในตั้งแต่ยังไม่เป็นประเทศอเมริกาเลย
อา <chuckles>
หลายร้อยปีใช่ไหมครับ400
ครับ
ปีกว่าปีเป็นอเมริกาเนี่ยแล้วก็บอกว่าเอ้ยพอเรามี สัญญากันบางอย่างเนี่ยนะเอ้ยเราปฏิบัติต่อคุณเยี่ยงคนอย่างชนชาติไทยเลยนะกิจการคุณที่มาในประเทศไทยนี่คุณได้เลยบ้างผมก็ขึ้นมาถึงผมก็บอกเลยว่าคุณเป็นประเทศเดียวในโลกที่ประเทศไทยให้สิทธิ์ขนาดนี้
อื มอืมๆๆ นี
ที่ไม่เค่ยให้ประเทศไหนในโลก
<laughs>
แล้วคุณได้ประโยชน์มายาวนานขนาดนี้
ครับ
ตั้งแต่ ผมอายุน้อยๆอ่ะเด็กๆเลย
เออๆๆ
นั่นข้อหนึ่งละผมเถียงต่อผมเอาโมเดลคณิตศาสตร์เศรษฐศาสตร์ผม CGE ที่ผมมีอยู่ผมว่าในประเทศไทยมีอยู่ที่3ที่ที่มีโมเดลแบบนี้
อืมๆๆ อืมๆ
และบางที่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยด้วย
ครับ
โมเดลของผมคือการโยงโมเดลโลกกับโมเดลไทยแล้วบอกเลยว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ถ้าคุณขึ้นภาษี 10% กับคุณขึ้นภาษี tariff 36 ผมบอกว่าคุณได้ประโยชน์อเมริกาไม่ผมบอกไม่ได้บอกไทยได้นะ
อืมๆๆ
ผมบอกว่าอเมริกาได้ประโยชน์เก็บผม10ดีกว่าเก็บ
อืม
36และอธิบายแจกแจงตัวเลขด้วยวิทยาศาสตร์เศรษฐศาสตร์เลยว่าผมมีโมเดลของผมอยู่ที่เป็นประธานที่สถาบันที่ทำโมเดลนี้และสถาบันอนาคตศึกษาเพื่อการพัฒนาคุณให้ทุนดูคุณนั่งดูตัวเลขคุณก็
อืม อื มๆๆๆๆครับ
verify ได้ว่าโมเดลเศรษฐศาสตร์แบบ CGE เขาเรียก Computer General Equilibrium Modeling เนี่ยผมกำลังเถียงบอกทรัมป์คุณเก็บผม10เถอะมันดีสำหรับอเมริกา
ครับครับ
ไม่ใช่ดีชอตกับไทยนะดีกับอเมริกาทำไมผมเถียง10รู้ไหม แล้วทำไมผมไม่ขอร้องผมไม่ได้ขอร้องนะ
ครับ
ผมเพียงอธิบายว่าคุณได้ประโยชน์ถ้าคุณเก็บผมอย่างนี้
อืมๆอืม
ผมรู้เขาไม่ให้ แต่ทำไมผมต้องขอ10แม้รู้ว่าไม่ให้
ครับ อืมๆๆ
ก็ดูออกอยู่แล้วมันไม่มีทางให้แต่ว่าผมต้องการกดให้มันต่ำสุดลงมาเพื่อนำไปสู่ตัวเลขต่ำสุดที่สุดถ้าเป็นไปได้และในที่สุดเราได้มา19เพราะเพื่อกดมาลงมาจาก36ให้ลงมาให้ต่ำสุดถ้าที่เป็นไปได้
อาๆๆๆ ครับ ครับ อา ครับ
เมื่อเทียบกับไอ้ประเทศคล้ายๆเราที่เขาได้ต้องแพงกว่าเรา
อาๆ
อันนี้คือประเด็นนะเราพยายามจะเถียงเพื่อการเจรจาต่อรองที่ดีไม่ใช่เป็นการเอาตัวเลขจริงให้ เราตัวเลขแบบต่อรองเพื่อมันเด้งขึ้นมาอยู่ในเรนจ์ที่เราพอรับได้แต่เราก็อยากจะได้ต่ำสุด
อาๆๆ อา อา
หวังว่าถ้าโชคดีเขาฟังเขาก็จะมาอยู่ใกล้ๆที่เราต้องการนี่ก็ใกล้มากแล้วนะใกล้กว่าได้20กว่า30กว่า
ครับ ครับ
ฉะนั้นตรงนี้ไม่พอครับประเด็นใหญ่ที่จริงๆ
อาจารย์ ทีมงานบอกว่าหมดเวลาแล้วอาจารย์ขอคำถามสุดท้ายอาจารย์ขอคำถามสุดท้ายเลยนะว่าแล้ว 19%ก็ได้วะแต่ว่าเพราะว่าเราไม่มีทางออกแล้วนะก็19มาแล้วนี่เราต้องปรับตัวอย่างไรบ้างเชิญครับ
หมดเวลา ครับผม ก็จำเป็นอย่างยิ่งนะฮะต้องไปดูผมก็พูดหลายรอบว่าสินค้าประเภทเดียวกับเราที่เราส่งออกไปอเมริกาใครคือคู่แข่ง เรามีสินค้าตัวหลักๆอยู่จำนวนหนึ่งที่เราส่งไปอเมริกาใครคือคู่แข่งก็ดูคู่แข่งดิคู่แข่งมีต้นทุนอะไรบ้างเขาได้ส่วนใหญ่ คล้ายๆเรา
อืม
ไอ้ tariff คล้ายๆเราแต่ต้นทุนเขาต่ำกว่าเรา
อืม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 
ฉะนั้นปัญหาคือเราก็ยังเจอปัญหาอยู่ดีคือต้องไปลดต้นทุนการผลิตเพราะต้นทุนเรายังแพงกว่าคู่แข่ง สำคัญคือคู่แข่งสินค้าประเภทเดียวกับเราที่ส่งเข้าอเมริกาโดน19เหมือนเราเป็นต้นเนี่ย
ครับ
โดน19โดน20อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันยังมีปัญหาค่าแรงมีปัญหาต้นทุนในการผลิตสินค้าคล้ายกัน ทั้งหมดจะแข่งขันได้ มาจิ้นต้องอยู่รอด
อืม
นั่นหมายความว่าเราต้องไปลดต้นทุนการผลิตให้มีประสิทธิภาพขึ้นไม่งั้นเราจะแข่งไม่ไหวเหมือนกัน
ครับผมอ่ะหมด
19 เท่ากันไม่ได้แปลว่าเราจะรอดเราต้องไปลดต้นทุนอื่นต้องใช้โอกาสนี้ปรับปรุงประสิทธิภาพสินค้าตัวเข้าอเมริกาไอ้ตัวอื่นค่อยไปคุยทีหลัง
ครับผม
ไอ้ตัวเข้าอเมริกาเนี่ยเราต้องรีบทำการบ้านนะครับตอนนี้อย่ามาเฮดีใจแค่ว่าโอ้ เราเฮเราต้องรีบทำการบ้านยังมีปัญหาอื่นตามมาอีกครับ
ครับ ครับผมแม่เสียดายหมดเวลาแต่อาจารย์ยังมีตอน2ในหัวข้อสงครามตัวแทนการค้าและการรบในตอน2จะเป็นเรื่องของการรบเลยอ่ะวันนี้ขอขอบคุณศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ประธานสถาบันการสร้างชาติสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณครับและ
สวัสดีครับผม
ผมและอาจารย์ต้องขอลากันไปแล้วแต่เพียงเท่านี้นะครับเราพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ